ก่อนได้ไหม
ไม่มีอะไรเลย
แม่ชอบใส่สลิปออน
อีท็อปก็สัมภาษณ์ซานิ
โอเค
อ่ะทีนี้เป็นไงบ้าง AF จะกลับมา
รู้พร้อมทุกคนจริงเซอร์ไพรส์มากรู้พร้อมทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะจะเห็นแบบในตามโซเชียลเนาะเขาจะเริ่มแบบว่าเหมือนตัดคลิปออกมาแชร์ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆเขามีแบบคลิปที่แบบเริ่มแชร์กันเยอะ
อ่ะ เป็นไวรัลอ่ะ
ใช่ร้องเพลงแต่ละรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบว่าวันที่เขาแถลงข่าวกันอ่ะพี่นี้ก็ไม่ได้ไปงานหรอกแต่ว่ารับรู้มาว่าเฮ้ยจะมี AF กลับมาก็ดีใจดีใจแทนน้องๆทุกคนในยุคนี้ด้วยเนาะและจะได้กลับมารู้จัก AF อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสมัยเนี้ยถ้าเกิดพูดคำว่า AF เด็กๆไม่รู้จักแล้วเด็กๆแบบพี่คืออะไรหนูไม่รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้อง gen ไหนต้อง gen ไหนดีรู้จัก
ก็ดี ต้อง gen ต้องเอาพูดเลยนะ
ต้อง gen เออ gen ไหนเออ
gen เรา <laughs> gen เรา gen เราค่ะ
จริงๆเราก็ตัดคลิปมาเราเห็นเราเป็นยังไงบ้าง
เอาตรงๆตรงๆเลยนะ
ตอนนั้นเลย อ่ะ ใคร
อายไลเนอร์หรือว่าสีอายแชโดว์สีฟ้าไม่ได้เหมาะกับทุกคน
อ่า
สีม่วงก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนตอกย้ำแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นนะคะคือเสน่ห์ของเวทีประกวดแหละคือเพราะฉะนั้นอะในยุคนี้ก็มีน้องๆที่มีความสามารถเยอะแยะมากมายทั้งเต้นได้ร้องได้อะไรเงี้ยก็เลยอยากแบบเฮ้ยถ้าเกิดมีเวทีแบบนี้ขึ้นมาก็เป็นอะไรที่รองรับน้องๆในยุคนี้ที่มีความสามารถอะค่ะได้กลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆเขามาถามไหมพี่นี้ประกวดจริงหรือเปล่าพี่นี้เป็นแชมป์ AF จริงไหม
หลายคนถามเพราะว่าจำหน้าเราไม่ได้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยุคผมสั้นน่ะเนาะตอนนั้น
ใช่แล้วคนก็บอกว่าพี่ทำไมพี่ร้องเพลงได้แล้วพี่ร้องเพลงดี ก็เลยบอกหนูพี่เป็น AF อะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นแชมป์เขาบอกว่าแชมป์หนูเข้าใจ
พี่แชมป์
AF คืออะไร
เออ
วันนี้ได้รู้จักแล้ว
เราคิดว่าการกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะดูตื่นเต้นเพราะมันมีกล้อง24 ชั่วโมง
ใช่แต่พี่นี้ว่าเสน่ห์ของ AF อะมันคือการ24 ชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะที่คนจะได้เห็นหมดเนาะว่าเป็นยังไงแต่ว่าก็ต้องดูว่ามาในรูปแบบไหนอยู่ในช่องทางอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คนจะเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหน
อย่างตอนนั้นมันให้อะไรกับเราบ้างนอกจากให้เราเป็นแชมป์
อูเยอะนะให้แบบเพราะว่าการเรียนร้องเพลงในยุคของซานิอ่ะเป็นการเรียนร้องเพลงที่ราคาสูงมากเรียนเต้นก็ราคาสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการเข้าไปในบ้านอ่ะก็เหมือนเราได้มีโอกาสได้เรียนแล้วก็ได้ประกวดไปด้วยได้เหมือนแบบทดลองใช้ทดลองทำงานไปเลยในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าพี่มีว่ามันมาครั้งนี้มันจะเป็นรูปแบบไหนเราคาดเดา
พี่นี้ว่าถ้าเกิดเขาทิ้ง ไม่รู้ผู้ใหญ่จะยังไงนะแต่ไม่อยากให้ทิ้งเสน่ห์ความเป็น24 ชั่วโมงไปเพราะเรารู้สึกว่า24 ชั่วโมงมันเป็นอะไรที่น่ารักแล้วในยุคนี้มันดูผ่านมือถือได้เนาะไม่ต้องอยู่บ้าน
เออ
เออไม่ต้องเมื่อก่อนทีวี
ตลอดก็ดูก็เพลินๆก็เปิดดูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่ามันจะดุเดือดเพิ่มขึ้นไหมพี่นี้เพราะว่าเด็กทุกวันนี้เก่งมาก
แน่นอนพี่นี้คิดว่าดุเดือดเพิ่มขึ้นเพราะว่าในยุคสมัยก่อนอะเวลากว่าเราจะร้องเพลงอะไรได้เพลงนึงต้องไปแกะตามที่ต่างๆแบบว่าต้องไปดูว่าศิลปินคนนี้เป็นยังไงเปิดกว่าจะเจอแต่ณปัจจุบันนี้เขามีตัวอย่างให้เห็นหมดแล้วก็ฝึกได้เองด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะดุเดือดขึ้นเก่งขึ้นทันสมัยขึ้น
เราจะได้เห็นช็อตลากกระเป๋าเพลงดนตรีที่หลอนหู
ควรมีแล้วก็ไปอยู่หน้าปากเหวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยให้แฟนคลับด่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็โหวตไปเยอะนะทำไมยังออกมายืนอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะมีอะไรแบบบอกก่อนน้องน้อง ก่อนที่จะมา
คนที่เตรียมตัวไหม
ค่ะก็ฝากน้องๆแล้วกันว่าเต็มที่เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็เชื่อว่าน้องยุคนี้เก่งอยู่แล้วพี่คงไม่สามารถสอนอะไรน้องน้องยุคนี้ได้แล้วแค่บอกว่าให้เป็นตัวเองแล้วก็มีความสุขกับการทำงานให้เต็มที่ค่ะ
อันนี้แอบมีจะมีลุ้นไหมแบบว่ารวมตัวรุ่นพี่ AF อะไรเงี้ย comeback
เขาพูดกันหลายรอบแล้วเรื่องนี้ว่าจะรวมตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ค่ะ
พี่นิถามขอถามอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้มีกระแสที่เกี่ยวกับ
จ้ะ
นักร้อง AF โดนทวงตังกันนู่นนี่นั่นอะไรนี้เราเห็นไหมฮะ
อืม อ่า เห็นค่ะเห็นอยู่
หลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าเราเคยมีดีลนั้นไหม
เราเป็น เราอยู่ในดีลนั้นไหม
เราโดนทวงบ้างไหมคะ
เราเคยโดน
โดนยืมไหม
อ๋ อ
ยืมไหมอะไรเงี้ย
ตอนที่เราถามว่าเช่นเขาพิมพ์มาถามว่าเออมีสัก500ไหมล่ะ
อ่า
เราก็เลยถามเขากลับเหมือนกัน
ว่า
มีสัก200ไหมล่ะ
<laughs>
เขาไม่มีใครกล้ายืมเนาะเอาจริงๆอ่ะคือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าแต่ละคนทำงานกันหนักพอสมควรนะคะก็ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนสนิทก็ไม่ค่อยมายืมเออไม่มีใครยืมกันทุกคนก็ไปดิ้นรนสู้ชีวิตทำงานของตัวเองหมดค่ะ
แต่เรารู้ถึงนักร้องคนนั้นไหมครับว่าเป็นใครอะไรยังไง
ทราบค่ะทราบเป็นรุ่นน้องเรานี่แหละเป็นรุ่นน้องเรานี่แหละแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าในกระบวนการการเคลียร์ของเขาอ่ะมันลงตัวมากน้อยแค่ไหนก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาเนาะเพราะตอนเขายืมหรือว่าเขามีการทวงกันอ่ะเราก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนนั้นไม่ได้มีดีลมาหาเราใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีใครกล้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาคงไม่รู้จะพิมพ์มาตอนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยพี่นี้มีหรือเปล่าว่าช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมีคนมายืมเราไหมครับ
เคยมีแต่ว่า เวลาซานิให้อ่ะเวลาตัดใจให้ก็คือให้เลยเช่นให้ได้เท่านี้ก็คือจะไม่คิดว่ายืมนะต้องเหมือนแบบ
ช่วย
ช่วยอ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่ทุกข์ใจจะได้ไม่ต้องแบบเหนื่อยใจตอนไปทวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัดใจว่าให้เลย
แต่จริงๆในภาพลักษณ์ข้างนอกเราเป็นคนที่เหมือนกล้าชนแต่ว่าถ้าทวงนี่จริงๆแล้วก็
ไม่กล้าทวงนะเหมือนเราก็ไม่รู้คือเรารู้ว่าเขาลำบากแหละแต่ถ้าวันที่เราลำบากจริงๆอ่ะเราคงจะต้องทวงแต่ไม่รู้ว่าเราจะทวงด้วยวิธีไหนเหมือนกัน ก็เลยนั่นแหละเลยตัดใจว่าถ้าจะให้ก็คือให้เลยสมมุติว่าให้ได้เท่านี้สมมติเขาขอยืมสัก20,000แต่เราบอกว่าอ่ะให้ได้10,000ให้ได้19,000เลยเหรอ ยืมบ้างได้ไหมอ่ะ <laughs> สมมุติเราให้ได้10,000เงี้ยก็บอกว่าให้เลยนะแล้วก็ไม
เออ่
ต้องมายืมกันอะไรเงี้ยพอเราให้เขาอะอีกครั้งต่อไปเขาก็ไม่กล้าแล้วนะเขาก็รู้สึกว่าเราให้แล้ว
คือก็ใช้วิธีนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะดีกว่าถ้า
แสดงว่า
save ความรู้สึกตัวเองด้วย
ใช่ใช่
อย่างวิธีนี้มันเหมือนมันเขาเรียกว่าจะ ตัดเพื่อน
ไฟต้นลม
ถนอมน้ำใจหรือยังไง
ตัดไฟแต่ต้นลมเลยไหมหรือถนอมน้ำใจอะไรให้มันจบไป
ให้มันจบ
คือจริงๆเราต้องตัดลมแต่ต้นไฟนะเพราะว่าไฟกำลังลามทุ่งแล้วเราต้อง
เลย
มันจะลามมาบ้านเรา
รีบตัดเออมันจะลามมาบ้านเราเราก็ให้เลยฉันให้เลย
แล้วมันมีกรณีที่ให้ไปเราทวงเราไม่คืนแล้วเราต้องเสียเพื่อนไหม
เออมันจะกลายเป็นเสียเพื่อนหรือเปล่า
ไม่เคยเลยอ่ะไม่เคยเลย ปกติแล้วเวลาทวงหรือคือไม่จำเป็นต้องทวงแต่เขาคืนก่อน
เอาเขาดู
เออเขาคืนก่อนเหมือนเขาก็มีมารยาทของคนยืมอ่ะเออเขามีมารยาทของคนยืมเพราะเขาคืนเราตามระบบตามระเบียบอาจจะช้าหน่อยหรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเราไม่ทวงอยู่แล้วอะค่ะ
อันนี้คนที่ยืมคือเพื่อนดารา
เป็นเพื่อนด้วยกันนี่แหละเป็นเพื่อนกันนี่แหละแต่ก็แบบ ไม่ได้ยืมเยอะอะอย่างนี้ที่พี่นีต้องบอกว่าไม่ได้ยืมยอดที่เยอะเพราะเงินส่วนใหญ่อยู่ที่แม่เนาะถ้าเกิดเขายืมเราเราก็ต้องยืมแม่อีกทีอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เบิกกองกลาง
เราไม่เบิกกองกลางเราก็เอาเท่าที่เรามีแล้วก็ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะแจ้งให้ทราบไหมถ้าตอนนี้
ไม่ต้องมายืมฉันแล้วนะ
เขาจะมา
ถ้าจะยืมเงินฉัน <laughs> ขอยืมกลับได้ไหมล่ะตอนนี้ชีวิตลำบากไม่มากก็น้อยตอนนี้ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ